สวัสดีค่ะพี่น้อง ลุยต่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ใหญ่ส้นไม้ค่ะ ต้นสาใหญ่ค่ะวะ
ไปพี่น้องลุยต่อเลยครับสำหรับ อี พี สองของวันที่ยี่สิบสองครับผม
อาทีมมากับทีมงานจีเต้กับอันบาวฝน
แมน บ่าวฝนเสาเดือนครับอีสานบ้านนาพาลุยเหมือนเดิมครับลุยต่อพี่น้อง เอาหลังจากกินข้าวแล้วกันเลยครับยุ่งยางยุ่งยางกันเลยล่ะมันนี่ ไป มันมันครับมันมัน ป๊าด
มาได้แถงจะยางเขามาในรถจอดอยู่ไปเต็ม
น่ะ อุ้ยเพิ่นมาเอาบุญ
คนมาก
โอ้โห
อุ้ย มาแต่ทางไหนคะนี่คือเบาจังสิ ปางกู
ปางกู
โอ้ มาแต่สนม
สสนมครับ
โอ้ย เจ้าหอยอยู่สุรินทร์อยู่ไหนนี่
ปาดพี่น้องอ่ะไปครับพี่น้องผมจะพาไปสำไปสำรวจเฮ็ดเพิ่น
เจ้า
ว่าเพิ่นได้บ่
อุ้ย
ปอด
เขาได้เขาได้จะเห็นละโงกเข้าไปหาไปคนละหาบคนละหาบ
มา
เอานี่ครับสอบถามไปน้ำ
เข้าไปห้ามพี่แหละเขาได้บอก
ตอนนี้ดอกสองนี่
ใหญ่ก็หนาพี่ฝนอีกพี่น้อง
พี่เพิ่นพี่พี่เดี๋ยว
ใส่ เออ
สอบ
ปืดพี่น้อง
เหลียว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 
เย้
น้ำอ้อยก็มี
โลเท่าไหร่ครับโลยี่สิบบ่ ปาดพี่พี่ครับพี่อีก
พูนพูนยายพูนให้งามพูนพูน
เอาบ่ต้องเฮ็ดอิหยังดอกพี่น้องมื้อนี้สอดซองน้ำกระตาอุปปา
สอดซองแต่น้ำกระตา
ด เฮาเฮาสิมีฟิลนี่บ่เจ้
เอา
ฟิลนี่เฮาเฮาสิมีคือเพิ่นบ่นี่ แมนแมนแมนครับ เอาไปครับไปไปไปพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วมีกำลังใจแล้วครับลุยเลย อ่านี่ครับ เอฟ ซี ครับ ลงลุยแล้ว
ผัวมาเดี๋ยวผัวเราสิ
ว้าย ผู้ผู้ลางคนก็ลักผัวมาพะนะพี่น้องลอยผัวมาเก็บเห็ดพะนะ อ่านี่แหละครับ เอฟ ซี นี่ครับเมื่อเมื่อกี้ถ่ายรูปน้ำกันแล้ว อ่านี่
มาบ่ค่ะเนี่ย จ้าเจกำลังอ่ะ
<laughs>
ตายเลย
อ้าว
เอฟ ซี สาวเจ้ย
ครับขอบคุณมากๆครับ อ่าไปครับพี่น้องมานี่ลุยครับมานี่ ครับผม อ้าว
ดอกแหลกแหกหมานครับพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานของ อี พี สองครับ
อืม
เข่าดงครับ
ขอดูไงไป
อือ
มาเจ๊
อีพอ
สิเลยแสบกินไง นี่เดี๋ยวขาไล่
ขาไล่ครับ ให้เพิ่งเลือดครับพี่น้อง
โอ้ นี่เพิ่งเลือกขาไล่
เก็บเลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ่ท่านเพิ่น บ่แม่นหยังดอกพี่น้องหม่องเก็บพูนครับเพิ่นว่าอยู่หม่องแถวๆหน้าผา
อืมไป
เขาดงครับพี่น้อง
โอ้
ดอกสวยๆงามๆเปลี่ยนโซนแล้วดอกสวยเลย
ดอกใหญ่มาก
อืม เห็ดเผิงแดงครับ มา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 เอาเห็ดเผิงเขากำมาเนี่ย
ประมาณตัวนี้
เอา
โอ้ย โอ้ โอ้ ตันตันแน่นแน่น
เห็ดเผิงเขากำครับสวยงามเอาครับ
โอ้ ดอกตรงตรง
ดอกงามครับพี่น้อง
ขาสุดยอด ของกำขาเหนียวนุ่ม
นี่เนี่ยอย่าอย่าตี อย่าตีกล้อง พี่น้องสิลบบ่ทัน
โอ้ยเบิ่ง
อุ้ย
เขากำอยู่ทั้งขอน
เขากำครับ ป๊าดกำปื้อปื้อเลยพี่น้อง
เปิดแฟลชเห็นบ่นี่กดบนนี้ นี่
เอ
เออ
อ
เห็นแต่ว่าเหาะดำกะ
นี่แหละครับ เขาเอิ้นกำปื้อปื้อ
อ่ะ
ยังอีก
เขาเขาเขา
เขาดงครับ โอ้ยฟังนี่เขาดงเพิ่นบานแล้วพี่น้อง
อืม
แต่ว่าใหญ่เดือนมานี่ อีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วครับเริ่มรั่วแล้วครับพี่น้อง
รัวไปเลย
เอา เขากำครับ ว้า
เห็ดร้อยหลายหนาแหล่หลังแหล่บ่เอาเลย
หลายครับพี่น้อง
หลายแห้งในเบิ่งแบ็คกราวด์
ครับ
ทางพี่เต็มอยู่
พี่ฝนเอิ้นจิ
มาค่ะพี่น้องสิ่งแปลกใหม่เห็ดแปลกสีแปลก มากแต่รู้
สิ่งแปลกไหมครับแต่ที่แน่ๆเป็นเห็ดเผิง
แต่แต่ แต่หัวเป็นโอ้ยเขาดงเขาพวกเขาดงกับลินมาโอ้ยเพิ่งคมดง
ผมดง
อ่าเดี๋ยวใส่บาวีซีม
เดี๋ยวผมจะซิมให้เมืองครับ สดสดดูกันจะจะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเพิ่งทุกชนิดกินได้ค่ะพี่น้องแต่สี
กินได้ครับ ต่างกันที่รสชาติแค่นั้นเอง
แมนเอาเอาซีม
เอายัง
เอาแล้ว
อืม ชัดเจนครับ
ไปจะได
ขมดง
เออแต่ท้องงามเนาะคือลิ้น
ขมดงดินหมา
ผมลงลิ้นมา
ครับหวานติดหวานหวานติดปลายลิ้น
บ่
แม่นถ้าซิมมึงบ่เสือ
อืม
ลิ้นหมา
อ่ะ
แม่นหยัง แม่นหยังพี่น้อง น้ำไปมึงขนาดเสาใจขวกไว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 อยู่ ใส่อุ้
จะปาก
ย
เห็นอันเดียว
นะ
เออ
อ้าว เห็นแล้วครับเห็นละโงกมือนี่ครับผม ดอกแรก
โอ้ย
โอ้ย
อ๋อ
ปวดหลังเล่กลมนี่
เอา เบิ่งเขาว่าเขาจะบ่เอาแหม่
แม่นหยังโอ้เห็ดเห็ดเขียว
เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ สีตุ่มก็มี เบิ่งทีหลัง
อันนี้เห็ดนาแหล่เด้นี่พี่น้อง
อะไรก็แข็งดีสั่ง
แข็งหนาตึ๊บเลยผมว่ามันเห็ดก้อแดงอันที่ว่าไอ้เฉิดเก็บอยู่พะเยานั่นแหละ เอานี่เอาดอกนี้นั่นนี่ เออ
เบิ่งดิ
เอา พุ่นพี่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 ตูมตูมตูมไง
หายตุ่มไง
นั่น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 ตูมงามนี่นี่เห็ดเขียวเห็ดเขียว นี่นี่
นี่ เนาะ
เอเล่
ไม่ออกเอเลยไม่ออก
ครับ หันว่าสาวเจ้ยลืมเห็ดนี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง
บ่เอา
ตั้งตั้งใจบ่เอาครับเพิ่งหวานเฮ้ย
นี่
นี่
อุ้ยหลายมาก ของแสบนี่แหละเห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
เอา เก็บ
โอ้ยได้สิมีตาใส่บัดนี้ บ่ได้เอาอันนี้มา
ส่วนมากสิบ่ได้ถ่ายดอกครับพี่น้องมันมันหลายหลายอีหลียอมรับ
กระซ่า กระเท เทไว้อยู่ก็รถล่ะ
หลายแห้ง เอา
ไข่ไข่เบาเบา บ่แน่ใจ โอ้ อุ้ยเหลืองบ่นี่ อุ้ยหอมหอมแต่ขันแม่นเป็นไข่ สิบ่เอาเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าโซนนี้บ่ทันชิน
เพราะว่า เพราะว่ากับอีกอย่างหนึ่งเห็ดเห็ดเบื่อมันหลาย
แม่นเฮ็ด
เห็ดเห็ดเบื่อที่
เฮ็ดขี้ไก่เดือนนั่นน่ะ
แมนมันหลายครับ ตราบใดที่บ่เห็นแม่โพนี่บ่เอาพี่น้อง
หอมได้นั่น
งามๆอย่างนี้จะปล่อยผ่านไปได้อย่างไร นี่แกงแซ่บครับ ถือบักบวบหอมบักบวบหวานเข้าไปนั่นตี เอ
ช่วยช่วย้
ย
เฮ็ดเฮ็ดข้าวแป้งนั่นแหละ
พี่ฝนเอ้ย อยู่หม่องไหนก็มาเด้อ อีแม่ถามหานี่
เราป้าลอน
อีแม่เราอยู่หาเห็ดผู้เดียวเด้นี่ฝ่าวมาเด้อนี่
เราก็สาร
พอมาจักสิให้จักสิหัวเด้นี่ เฮ็ดกะเฮ็ดกะบ่หัว บ่เห็นลูกชาย โอ้โหเห็ดเขากำอยู่ดงบักบก
กำดอกทอผาเหือน
อยู่ใต้ต้นบักบกพี่น้องบักบกเต็มดินเลย นู่น อ่าเข้าดงครับผม
เด้อพี่
เอาเลยครับเก็บเลย
ข้าวพี่พี่ดอกมา
ใส่พี่ เขากำ
ถึงเขาไรเบอรี่
เขาไล่เบอร์รี่ครับ
อันนี้เขากำ
เถาบ่อุ้ยบ่เถาดอกดอกตูมงามอยู่ หัวหยองครับ
หยองเขาหอม
อืมเอาเอาเอา
ดอกตูม
นี่
โอ้ย
หัวหยองจังสี่จังบ่เอานี่พี่น้อง
เอาแล้วเลย
นี่นาเขียวมึงดอกนั่นก็น่ะ
บ่
นะ
เมื่อย
โอ้ยเลือกได้ เก็บ เขาดงครับ
อุ้ย
เออ ใส่แล้วดอกดิ
นี่ดอกหนึ่ง
หัวนี่เดียวถ้าขา
อืม
ขาขากระแซบครับ ท่านได้เบิดอยู่ติเดี๋ยวนี้
อุ้ย เงาเออเงาเงา อืม
นี่ครับ บานมดพี่น้องเฮ็ดเพิงเขาดง บานกระแซบเพื่อเอาครับความหวานความอร่อยยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ ถึงจะบานถึงจะเท่า
น่าจะไป น้ำน้ำเห็ดบ่ทันคือว่ามันมีหลายหม่อง
เนี่ยการันตีความแสบเพื่อเอาเนี่ยเอาเอาเอาแต่ขาครับ
มันมีหลายหม่องก็เลยไปบ่ทั่วถึงเห็ดน่ะ
นี่ แมน ไปบ่ทั่วดอกเฮ้ย
ไม่บ่ทั่ว
เพราะว่าอย่างตีป้าเพิ่นเป็นป้าตะเข็บชายแดนครับป้าใหญ่เป็นแสนแสนไร่เป็นล้านล้านไร่
แม่น
ยาวพาดไปสองสามจังหวัดพุ่นล่ะคือ
สองสามจังหวัด
แม่นครับ
อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์
แม่นคาดว่าจะเป็นเทือกเขาภูจองนายอยนั่นแหละ กั้นพรมแดนไทยลาว และไทยกัมพูชา เอา
เต็มว่ะเต็ม็
เก บพี่น้องสิเต็มตาเหรอ
โอ้ คนก็เมื่อย
ตะกร้าสะพายบ่ได้เอามาสำแม่มือนี่เอาดอกนั้นก่อนเอาดอกนั้นก่อน เอาดอกนั้นก่อน เอามาดอกนี่ครับมัน
เดี๋ยว
เนี่ย
ยังนึงมีดอกหน่อยอยู่
ที่เอาดอกน้อยเอาดอกน้อยเอา เอา เอาไป อีกดอกนึงพี่น้อง เขาดงครับ สิเต็มกระต้าแล้วครับพี่น้อง
ทำให้ เก็บป่วยล่ะแป๊บเดียว
แม่น หลายครับครับ บ่แน่ครับมืออื่นพรุ่งนี้ไม่แน่นะครับ
นั่นนะ มื้ออื่นสิไปเอาเห็ดปนกันยังว่าเห็ดปนเห็ดปน
นะ
ลูกค้าสั่งไว้หลวงพ่อสั่ง
โอ้เห็ดปน เห็ดขอนขาวอยู่ตลาดสนมมันนะ
เห็ดปน เห็ดไทย
<laughs>
เห็ดสัน
อืม
เห็ดสันเห็ดฉัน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 
ครับ ไปพี่น้อง
ตูม
ใส่ดอกตูม พี่เต็มเงาอยู่พี่ตุ่มๆแข็งๆซ้ำนี่
เก็บเก็บเก็บ
มาเอาเนี่ย นี่
เออเอา
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดแกงครับนี่
เห็ดแก่นี่บ่แม่นเห็ดปน
ปนก็ได้อ๋อปนก็ได้แซ่บคือกัน
อ๋อปน ผักบ่หอมใส่ปลาทูเค็ม
นั่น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 พี่น้อง นั่นไปรุ่นนั่นไปรุ่นนั่นไปรุ่น นั่นไปรุ่นครับ ปาด อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว เร็ว คุณแล่นนั่นนี่นี่
ผม
นี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขาดงเหรอมี่ครับพี่น้อง
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เขาดงเขาดงเอาขึ้นเอาออกมาออกมา
อุ้ยคือดากเลย้
โอ ย
คือดากเลย้
อุ ยปาดรูปหัวใจ
ตี
รูปหัวใจว่ามันคือดากคือรูปหัวใจแล้วหมุนมาตั้งพี่เออ ว่าหามันก็คือดากแล้วเนาะ พุ่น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 อีกดอกนึงเขาดง พุ่นพุ่นพุ่นตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงไปเลยตรงไปเลยครับ อุ้ย อุ้ เต็มตาครับ เต็ม เต็ม เต็มแน่นอน
แกงแสบ
เต็มแน่นอน
นี่แกง
เต็ม
แกงแสบ
เต็มแน่นอน มาแล้วพี่น้อง
อืม
เต็มกระตามือนี่ผมสิถอดเสื้อพี่น้อง อีหลีเบาอีหลี
ถอดดอกแม่งสิโห
พี่บอกผมเอาเสื้อซับมาอยู่
เสือซับเสือสะไนนะ
แมน
เออกันโหโหอยู่
พี่ฝนกับบ่ท่านได้เห็นกันกับแม่อยู่ครับพี่น้อง แม่แล้วก็บ่มีกระจิกกระใจหาเห็ด
เรา ยังวะ มึงห้องไป
เฮ
ใส่อ้ยู่
มื้อเช้าเฮาไปเฮ็ดอีหยังอยู่
อือ
แต่ว่ามื้อเช้าก็ได้บ่แม่นน้อยคือกันนะครับดอกตูม
เออดอกตูมฟังพุ่น
ปื๊ ดหลังเตา
อืมนี่มา อุ้ย โอ้ โอ้
เขาดงเลยนี่พี่น้อง
นี่แหละแกงแกงสีเลยแสบแม่เอ้ย
แซ่บครับรับประกันความหวานความอร่อยเหมือนเดิม
สีสีตรงๆนี้ อืม มันยังอาย
ผมข้าผมขั้นแขวน้ำเห็ด
โอ้ย อยู่ โอ้
เฮ้
เต็ม
เลี้ยงดีๆเลี้ยงดีๆเอาเอาดอกออกข้าง เอาขาเขาใน
โอ้ยนี่แหละ เป็นลิ้นม้าเลยแสบสีมือคือกันล่ะโอ้แมนลิ้นม้า
มึงกันนะ แมน คุณครับอันนั้นอันนั้นเขาดง
อมหวาน โอ้ยอันนี้เห็ดหอม
โอ้หัวหยอง
อืมหัวหอมหัวหยอง
ป๊าดหอมกับตา
อืม
หวนหวนเลย
ไข่ดาว
ไข่ดาวครับ
โอ้เอาอยู่บ่นี่
บ่เอาดอกบ่เอาขาก็บ่เอาดอกปล่อยเพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่ละ
อ้าวกระสันนะ
มันพอกระเทือน
อืม
เอา ก็ดีแล้วล่ะที่เห็นครับพี่น้อง เห็ดเผิงอุ้ย เห็ดเผิงทองเหลือง
เหลืองกับหวาน
นี่
เบิ่งมันบุกไปเลยนี่ละหนาขึ้นแถวเลย เนื้อต้น
อือ อือ
ฝนไปใส่
มามา
โอ้เดี๋ยวเอานี่ก่อน
มา เดี๋ยวเอาเอาอันเดี๋ยวเอาไข่ดาวก่อนครับ
เอาเอาไข่ดาวก่อนจ้า แป๊บนึง นี่
ไข่ดาวไข่ดาวครับ สองครับ
สองค่ะ
ไข่ดาวสองดอก เอ๊ะ
เพิ่ง เขากำ
เพิ่งเขากำโอ้
อีพอจ้า
โอ้
อีพออีแม่เอ้ย
หันเป็นคนนี่แขวร้อนหมดแล้วล่ะพี่น้อง บ่ยั่งพอเหลี่ยมแขวนะหันเป็นคน
รุ่นนี้แข็งอยู่เห็นแตะว่าก็ได้
อืมแม่นครับ กินบักซีดาบ่ได้ครับรุ่นนี้
โอ้
<laughs> บ่มีแขวเด้แม่
นี่ไงบักขาม เขากำ
โอ้ ยเขากำครับนี่แหละซ้ำนี่แหละพี่น้องพอดีครับ
ตุ้มตุ้ม พอดี
นี่สวยงาม
ปาด
ไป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  ตามไปเลยครับตามไปเลยครับ ตามไปตามไปตามไปใช่ละ เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ เองแล้ว
เฮ้ยเรือตะเปลี่ยนนะทายแสงเพชรแล้ว
ป้าเบิ้งสมือ
นี่ครับ เอฟ ซี อีกแล้ว เอฟ ซี อีกแล้ว
เออ
นี่ได้มึงเจ้าของแน่นอนมือแรงนี่นี่ได้เห็นเจ้าของเลยนี่
ได้เจอตัวจริงน้ำได้
อุ
ได้ออก้
ยมึงเราได้
เออป้าอยากเห็นตัวจริงตั้งโดนแล้วเบิ้งตะเพจ
ได้หาน้ำกันซ้ำได้หาเห็ดน้ำกันซ้ำ โอ้
นี่
ว้ายนี่
ใส่เอียง
นี่
อุ้ย
เออ
สวยงาม
ออกกำ
เอานี่แหละครับลุยน้ำกันครับพี่น้องนี่มือนี่ นี่
ป้าเพิ่งมานี่เต็มมาตาแล้ว
แมนครับ
จ้า
โอ้ย อยู่บ้านใดฮะตาเจยนี่
บ้านหัวหน้าครับอำเภอสนม
ขนมบ่
แมนครับ
เออจะเบิ่งนาหัวเพอบ่นาหัวเพอนาเพอเอ๊ะ
นี่ข้าวกำครับพี่น้องเห็ดพึ่งข้าวกำอร่อยครับ นี่
นี่จังสี่กินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดละงากเด้อนี่
ครับ นี่
นี่อันตราย
ถ้า ถ้าโผล่ขึ้นมาจังสี่แล้วนี่ไข้แน่เพราะสิได้รู้อยู่แต่ปัญหาคือเป็นไข้นั่นครับ
กันเป็นไข่ อันตราย
อันตรายครับพี่น้อง
ละงากกินบ่ได้
นี่แหละครับที่เป็นข้าวกันอยู่แทบจะทุกปีครับ
มาถึงเห็นงามๆเลย
ใส่
นี่
โอ้
นี่เลย
นี่แหละครับ
อืม
มาตรฐานครับพี่น้องเก็บ
เอาเดี๋ยวยัง
เอาแล้วแล้วแล้วเอาแล้วครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอา
อืม
อุ้ย เขาดงดอกมาตรฐานตรงแบบนี้
นี่นี่
ไม่อ่อนไปไม่แก่ไป
อดอันพอดีเลย
นี่แบบนี้นี่ที่เก็บเมื่อวานเมื่อก่อนเขาเอื้อนว่าตูมน้อยครับ นี่อันนี้มาตรฐานครับ หอมดมไตดอกนี่กินหอมหวนๆเลยพี่น้อง เอ้ยพอเต็มตาไหมหรอ
ของกำ ดอก
เห็ดน้ำอ้อย น้ำอ้อยบานครับ อุ้ย
งางไปใต้อย่างงาง
อุ้ยละโงกขาวไงครับพี่น้อง
อืมมา
เกิดเฮี้ยงกันกับละงาก อีพ่ออีแม่เอ้ย เอานี่ครับแต่เป็นเห็ดละโงกครับละโงกขาวใหญ่เอาเก็บ
เขาดุง
ละโงกขาวดงเออแมน
โอ้
อ้าวละโงกขาวบานครับ
มีถุงเท้าอยู่ นี่คือถุงเท้าเขานี่
แมนเอาออก ตัดเอาเห็ดเขากำมานำ
โอ้ งามเลย
Tuh, Ladina hasil tak benar lah.
<laughs> นานๆที่พี่น้อง
เราย่างผ่าน
ฟ้อน
ข่อยก็บ่เห็นเพิ่นว่า
ฟ้อนย้อนสอน
มีมีหมู่หลายสาธุเด้ออย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อเจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยอย่าถ่วงอย่าตื่นเด้อ
อ้าว ปลาถูละโงกเหลืองครับ ดอกใหญ่แห้งพี่น้อง เอา
เราย่างเลี้ยวไปเลี้ยวมาหากเรา เลี้ยวกาย
อืม
แต่ยังว่าเห็นมีเจ้าของ เต็มแล้วพี่น้อง
เต็มจนพูนแล้วพี่น้องมื้อนี้
อือ
หมานครับ <laughs> แม่นแม่น
แม่นมันล่ะมันออกแล้ว
หมูละโงกครับ
นั่นเห็นมันออกแล้วเห็นบ่นี่เขา
แม่นนั่นแม่โพมันเห็นบ่นั่น
เขาโผล่มันโผล่
พี่โพมัน
แต่ตัวนี้บ่แม่นเด้อนี่มันแข็งนี่
ครับอันนั้นแม่นนั่นเห็นละโงกแม่นบ่นั่น เออนั่นแหละ
หมูมันขึ้นหรอเออนั่น โอ้ยข่อย
<laughs> เอาเร็ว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 เพิ่นไปก่อนเฮาแล้วดินี่
โอ้ย
โอ
ขาวด้ว้ย
ย เห็ดละโงกขาวดงไง
ขาวด้วย
เก็บ เห็ดละโงกหลายหลายพี่น้อง
แต่เอาไปก่อน
เห็ดละง่าก็หลายมันนี่
ก็เลยบ่มั่นใจบ่เอานี่ของแท้
นี่ครับอันนี้ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ออกเป็นจุ่มคือกัน
นี่คือเห็ดละงากครับนี่
แต่หยานไปตาหนากลัวค่ะเบิ่ง
นี่ครับ เพียงเสี้ยวเดียว ร่วมญาติทันทีครับนี่แหละครับเห็ดละงากนี่พี่น้อง
แต่ว่าคือแม่งคือกินเนาะยาตาสินเขาว่าแม่งกินยาตาสิน
นะ
เออยาตาสินที่แมงกิน
จิ้มมึงที่ล่ะ
นี่เห็นบ่แมงกินนี่
จิ้มมึงที่ล่ะ
เห็นบ่อู้ยเป็นแถวออกเป็นแถวเลย แต่ว่ามันหนักไง
หนัก
เออมันหนักไง
หนักแห้ง
หนักไง
เห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองตามจริงบ่หนักครับ
อู้นี่ หนัก
เอาไป
วิธีล้างมีดก็จิ้มไปที่ดิน
นี่
เพราะว่าดินดูด
เอา ละโงกแดงครับ
โอ้โหแม่ คือหน่อยแท้โอ้ย
<laughs>
ลำผ่า
อันนี้ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์ครับนี่เห็ดละโงกแดงนี่
อืม เอาไปจังไดคือบ่เห็น โอ
เอาห้อยเพิ่นงัดเอาดอกหนึ่งดิข้างกันนี่
้ เออคือบ่เห็น เออ
นี่ โงกขาวครับ เอา
ปวกไฟได้สองดอก
ปวกไฟปวกฟ้านครับหรือเห็ดปวกแดงนั่นแหละครับพี่น้อง
อืม อืม
อืม
อึบ เบอร์เบอร์ตุ้ม เห็ดปวกแดงสิปวกไฟปวกแดงปวกไฟค่ะพี่น้อง
โอ้ย
เอา
งามไม่ไหวเลย
เอา
ขอบคุณครับ เอาจัดจัดจัด
อืม
ไฟครับพี่น้อง
ห่างพญาหรือมั่งน่ะ
นี่หางปะเน่า นี่น้องน้อยของง่ายเอาเบิดแล้วพี่น้อง
สอง อืมสาม สี่
สี่
อืม
ห้า
อืม
หกเจ็ดครับ อือสุดยอด โอ้ยเอเล่แม่ออกพี่น้องไปมานี่เริ่มอ้วยแล้วครับพี่น้องล้นตาแล้วบ่มีหม่องสิใส่แล้วครับ
มาจ้า อืมเลขอีหยังล่ะพี่น้อง ตีเป็นเลขเด้อ อืมของเจเต้ก็ได้บ่
เอาใหม่มันทรมาน
ได้บ่น้อยเลยเต็มอีกรอบสอง
รอบสอง
เต็มตาเลย
มีแต่เห็ด มีแต่เห็ดเขียว
เห็ดเขียวเห็ดมีกลีบเห็ดแกงออกป่นก็ได้
สารพัดเห็ด
ท้องระหว่างเดินทางกลับ ย่างน้ำขุนก็ลายลายลาย มาวีดอยู่ที่ลุย
ร่างไทยพี่น้อง
ถ้าถ้าเก็บเป็นเห็ดตก
อืม
<laughs> บ่แม่นเก็บตกเลยเห็ดตก
เจ้าเก็บพูดอ่าน
อืม
ขาซ้ำนี่ ขาซ้ำนี่ดอกสีซ้ำใดพี่น้องเบิ่ง
ดอกสิซ้ำไหนเบิ่งนี่พี่น้องป้างกูบ่นี่แม่นบ่ฮึโอ้สังขะ
สังขะ
สังขะนี่เอง เต็มเอหลีเลย เบิ่ง
เสบียง
โอ้
เสบียง
ตามสมบักหุงโอ
ต่ำ
เออ้ ถามเขาลงมา
เบิ่งนี่ยาย ของของยายบ่นี่
ของยายเท้าพุ่นเลย
โอ้ยเราพึงไว้อืม นี่คนมันหมาน นี่ละโงกขาวโด่งนี่ละโงกขาวไง
เฮ้ยเจ้าก็จักลงไปใส่ให้พวก
จัง อืม งามงาม
กรุงเทพบึ้งบ่
เมียนหอดรถแล้ว ย่างก็ใกล้เติบอยู่ย่างไปต้องก็เขาไปหาลึกๆมาสรุปเพจ ของทีมงานเจแต่
นี่แต่ดอกใหญ่ๆแม่นี่แม่
อู้เฮ็ดอยู่ฟังพุ่นตัวนี้
เบิ่งหอมไหม
นะ
นะ
มีแต่คนมันหมานสุผู้สุคน
หมานหมานทุกคนครับมื้อนี้
ได้กันทุกคนอยู่ครับ
โอ้ย
หมานทุกคนเลย
เห็ดเผิ่งเขาดง
โอ้ทายเอาเมียผมเลยอย่าทายเอาผมหรอก
นะห่วย โอ้
โอ้มาเขากล่องวันเดน
ดี เอ้าทายทั้งเมียทายทั้งเมียก็ได้โอ้ย
อืม
เมียมีหน้าที่เล้าขาเออสุดยอดหมานหมานมีแต่ดอกงามๆเฮ็ดเผิ่งเขาดง
อืมเราค่ะ
มามื้อนี้หมานมันหมานเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปวันที่ยี่สิบสองเนาะ กรกฎาคม สองห้าหกห้า ของสาวเจยได้สามกระตา นี่หมานหมานกันสุผู้สุคนอยู่ค่ะ ไปก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแล้วก็ย่างปลาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ มันหมานหมาสุดๆเลยหมานรัวๆ พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องครับจังไดก็ฝากกดติดตามอีสานบ้านนาพาลุยเด้อครับเด้อและที่สำคัญครับ เจ๊แต่คุณนายบ้านๆครับผมขอบคุณ ขอบคุณมากๆสำหรับการเดินทางวันนี้
แม่นมิตรภาพที่ดีๆนำมิตรภาพ
ไปแล้วครับพี่น้อง แมนครับ
ค่ะ
โอกาสหน้าได้ร่วมงานกันอีกแน่นอนครับสามก้อนเสา
ก่อน
อ่ะไปแล้วครับขอบคุณทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ